มา ครับ เอาครับโอ้สวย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  สวยงามครับผมเอ้าใส่สวยไปเลยตัวนี้ เอาเลยโอ้โอ้จุ่มดึงจุ่มดึงตัวก้อยล่ะก้อท้องยี่ละเว้ย ปึ๊บเรียบร้อยครับผม เด่นเด่นโอ้ ปึ๊บมา มาบุกมา ปึ๊บโอ้เซียนเด่นเก่าตัวนี้ ครับ งานวันนี้ครับผมมันมันมัน
เอาอีกแล้วพี่น้อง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  เอาอีกแล้วพี่น้องเอาพี่น้องพี่น้องเอาอีกแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง
ร้อยครับเส้นเด่นเราแล้ว โอ้สวยๆครับสวยๆ อ่า นี่มา สวยๆครับสวยๆ เรียบร้อยมาแล้วครับมาแล้ว อ่า เอายักเบ็ดยักเบ็ดยักเบ็ดบริษัทได้เตรียมหอดของอยู่ เอาไหมเรียบร้อยเอาครับ โอ้ โห มา มากินดีคามือ เอ้ามันคือต่างกันแต่ตัวปลาไหม เอาเอาละครับโอ้โหตัวสวยครับตัวสวยโอ้แน่นอนแต่ว่า โอ้ยปึ๊บเรียบร้อยอยู่วะแต่ละโอ้ยเขาน้ำแห้งเลย โอ้ย โอ้ยเอา เอาแล้วครับเอาเอาเลยตัวนี้ โอ้ โอ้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  โอ้ใส่สวยครับใส่สวย อืมอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อ กินสองตัวเลยครับผลงานวันนี้ครับ เอาตัวรอดไปได้เอาตัวรอดได้ มาตกค่ำก่อน
ใหญ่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  ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่โอ้ ดูหน้าตาหน้าตา <laughs> เอาแล้วเว้ย
นี่ โอ้ใส่ สวยอยู่ครับ แต่แฮนด์มัน
ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม เบิ่งป่าเบิ่งป่า โอ้ สองสามโลสองสามโลตัวนี้ มันมาตกผู้เดียวได้ครับนี่ มาประมาณสามสิบนาทีนี่แหละ
รอมันขึ้นเลยรอมันขึ้นเลย รอมันขึ้นเลยพี่น้องพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยหมานแล้ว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  ตัวตัว
เยี่ยม นี่แหละมะนาว
เฮ้ยเอาอีกแล้วครับอุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับเอาทั้งสองเลย เอาของกันเนี่ย อุ้ยมีแต่ตัวสวยๆครับ กินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆโอ้ ตัวสวยๆสวยๆ